สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารเช้าสไตล์ฝรั่งกันค่ะ โอเวอร์ไนท์โอ๊ต ซึ่งเป็นอาหารเช้าที่ให้พลังงานสูงและไขมันต่ำ และยังเหมาะกับสาวๆ ที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่นะคะ ส่วนผสมก็มีเพียง 3 อย่างเท่านั้นเองค่ะ ข้าวโอ๊ต โยเกิร์ต และนม หรือถ้าใครชอบหวานก็เพิ่มน้ำผึ้งลงไปค่ะ ใช้ข้าวโอ๊ต 1 ถ้วยตวง และอันนี้ก็เป็นข้าวโอ๊ตผสมผลไม้อบแห้ง ซึ่งก็จะมีลูกเกด สตรอเบอรี่ แอปเปิล และกล้วย จากนั้นก็ใส่โยเกิร์ตลงไป 1 ถ้วยค่ะ ใส่โยเกิร์ตเสร็จแล้วตามด้วยนมจืดเลยค่ะ เทนมลงไปพอให้ท่วมข้าวโอ๊ต หรือถ้าใครจะชอบมีรสหวานนิดๆ ก็ให้ใส่น้ำผึ้งลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็คนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน สำหรับข้าวโอ๊ตเป็นแหล่งพลังงานชั้นดี เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เหมือนกับเราทานพวกข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต ลูกเดือย ซึ่งจะค่อยๆ ย่อยและดูดซึมอย่างช้าๆ จึงช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่สม่ำเสมอ ทำให้อยู่ท้องอิ่มนาน และให้พลังงานเต็มๆ ยังไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าข้าวโอ๊ตจะเป็นอาหารจำพวกแป้ง แต่ในข้าวโอ๊ตมีปริมาณโปรตีนสูงมากเลยทีเดียว และยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรง ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ช่วยปรับสมดุลของลำไส้ และยังช่วยเรื่องระบบขับถ่ายอีกด้วยนะคะ พอเราคนผสมเสร็จแล้วนำไปใส่ในตู้เย็นข้ามคืน ในตอนเช้าก็นำออกมารับประทานได้เลยค่ะ ข้าวโอ๊ตจะชุ่มฉ่ำด้วยนมกับโยเกิร์ต ตักใส่ถ้วยแล้วเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สูตรนี้ก็จะได้ 2 ถ้วยนะคะ ทานคู่กับผลไม้ที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยหอม สตรอเบอรี่ หรืออะโวคาโด โอเวอร์ไนท์โอ๊ต รสชาติอร่อย มีประโยชน์มากมาย ลองไปทำทานดูนะคะ วันนี้ทานคู่กับอะโวคาโดอร่อยมากเลยค่ะ สุดท้ายขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม MadamJane ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ